สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาววันอาทิตย์ทุกคนนะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์หรือว่าชาวสองทุกท่านนะ ยินดีต้อนรับสู่ Bowe หกสิบสี่ Tarot Channel แห่งการดูดวงผ่านไพ่ยิปซีแล้วก็ไพ่ Oracle นะคะ คลิปนี้หมอโบจะมาดูดวงรวมนะคะ พลังงานของชาววันอาทิตย์ทั้งปีเลยของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เรามาดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณนะคะ เรื่องราวใด สิ่งดีสิ่งใดที่รอคอยเราอยู่ หรือว่าคำแนะนำใดจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณหรือว่าจักรวาลเนี่ยจะบอกคุณนะคะ หรือว่านางฟ้าก็ตามนะ ผ่านพลังงานของไพ่ นะคะ คลิปปลายปีจะอัดไพ่เยอะหน่อยนะ มา มาเข้าเรื่องกันนะคะ ชาววันอาทิตย์นะ ยินดีต้อนรับสมาชิกทุกคนนะคะ ไม่ว่าคุณจะติดตามมานานแล้วหรือว่าเพิ่งเข้ามานะคะ ยินดีต้อนรับขอบพระคุณมากๆเลยนะ อ่าทีนี้มา ขอสับไพ่ก่อนนะคะ เป็น general reading ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ งานเงินสุขภาพโชคลาภหรือการเรียนนะ วันอาทิตย์ คนวันอาทิตย์เนี่ยจะเป็นคนที่ซื่อสัตย์นะคะ จริงใจ ตรงไปตรงมา แต่ก็เป็นคนที่ขี้สงสารใจอ่อนนะคะ เหมือนเป็นคนเชื่อคนง่าย แต่เป็นคนที่เซนซิทีฟมากกว่าไหมอะ ไม่แบบภายนอกดูไม่เซนซิทีฟแต่ข้างในดูเหมือนใจอ่อนอะ คนใจอ่อนนะคะ แต่เป็นคนที่น่าคบหานะ เขาซื่อสัตย์นะคะ อ่าดูซิคะเป็นยังไงบ้าง บางคนจะบอกว่าใช่ค่ะหมอโบหนูเจ็บแล้วเจ็บอีกเพราะความใจอ่อนของหนูอย่างเงี้ย อืม โอเคนะคะ เลขสิบ The Wheel of Fortune ว้ายหนึ่งเหรียญอ้าว <laughs> เป็นอะไร กรี๊ดแทนนะคะ โอ้ การเงินค่ะ หนึ่งเหรียญ เอาเอาให้ดูใกล้ๆ หนึ่งเหรียญก็จะเห็นรูปมือออกมาจากก้อนเมฆนะคะ หนึ่งเหรียญนี้ หนึ่งเหรียญนี้เป็นการแต่งงาน โชคลาภ ชื่อเสียง การเงินที่ยิ่งใหญ่ กำลังเข้ามาหานะคะ อยู่จุดตำแหน่งที่สิ่งที่กำลังจะเข้ามา ตำแหน่งที่สอง นะ อันนี้ Queen of Wands สี่ดาบ สองดาบ เจ็ดดาบ ว้าว Six of Wands ค่ะ เย้สิบเหรียญ ขอให้เงินเรามีนะคะ <laughs> เรื่องอื่นเอาไว้ก่อน เอาเงินมาก่อน พลังงานแรงในเรื่องของการเงินนะ แต่ก็บวกกับความรู้สึกหรือมี บางท่านมีปัญหา ความสัมพันธ์หรือมีปัญหากับแผลบาดแผลในจิตใจของตัวเองนะคะ บอโบจะไม่ค่อยชอบพูดคำว่าปมนะ มันไม่ดี เอาเป็นว่ามีบาดแผลแล้วกันเนาะเก้าถ้วย อ่า energy ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ไพ่ประจำตัวคือต้องบอกว่าปีนี้เรามากับดวงชะตา ดวงชะตาจะนำพา ไม่ว่าจะขึ้นจะลงจะพลิกจะแพงอะไรยังไง ปีนี้จะเป็นปีที่แบบ โชคชะตาล้วนๆนะคะ เออ มีโชคก็ได้ โชคดีโชคไม่ดีขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลขึ้นอยู่กับวิธีการใช้ชีวิตวิธีการคิดนะคะ พลังแห่งคำพูดพลังแห่ง การคิดหรือว่า action เท่ากับ reaction นะคะ ต้องเข้าใจตรงนี้กฎของจักรวาลนะคะ การเปลี่ยนแปลงนี้ได้เข้ามาสู่คุณแล้วในปี หกสี่ ไม่มีอะไรจะหยุดยั้งได้นะคะ เจ้า The Wheel of Fortune เนี่ย เป็นการที่การเปลี่ยนแปลงนี้ถูกกำหนดมาจากจักรวาลนะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ถามว่าครั้งยิ่งใหญ่ไหมก็ยิ่งใหญ่อยู่นะ อืม หมอโบมองว่าอดีตที่ผ่านมานะ เราอาจจะมีปัญหา ปัญหาเกี่ยวกับอะไรบางอย่าง ทุกอย่างหยุดชะงักนะคะ ไม่เกิดไม่คืบหน้าแล้วมีบางอย่างหยุดนิ่ง แล้วก็เหมือนบางท่านมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพมาก่อน บางคน ตัดสินใจ สองจิตสองใจนะคะ อารมณ์ไม่นิ่งพอกำลัง กำลังตัดสินใจก็ได้ หรือว่าผ่านการตัดสินใจมานะคะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันทำให้เราต้องตัดสินใจ หรือเราตัดสินใจอะไรไป แล้วมันมีสถานการณ์เข้ามา แล้วมันเปลี่ยนแปลงนะคะ ดวงชะตาเราอย่างเงี้ย แต่อย่างที่บอกนะ ทุกอย่างมันถูกกำหนดไว้แล้ว เหมือนคุณจะเห็นความจริงอะไรบางอย่างเกิดขึ้น หรือคุณไปเห็นความจริงมาก็ได้นะ ว่าใครทำอะไรลับหลังคุณ นินทาว่าร้ายขโมยผลงานหรือว่าความลับบางอย่างนะคะ เราหรือคุณทำก็ได้นะ แต่มันถูกเปิดเผย แต่ใครทำลับหลังคุณ คุณจะได้รู้เช่นกัน โอ้ สิบเหรียญมาสองใบยืนยันเลยค่ะ support จักรวาลจะ support คุณในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินมาเต็มน่ะ Ace of Wands Energy นี้ดีนะคะ Junior Angel of Power โอ้โห สุดยอดมากนะคะ The High Priestess Angel of Power นะคะ ผู้หญิงคนนี้ ไม่ใช่ธรรมดา เป็นคนที่มีจิตสัมผัสนะคะ มีญาณอย่างรู้ญาณปัญญา เขาถือความลับของ อ่าประตูแห่งสวรรค์แล้วก็ประตูของนรกไว้นะคะ โชคชะตาความลับของมนุษย์นะคะ ถือ ในมือ ในมือของนางฟ้าคนนี้เขาจะกำความลับของมนุษย์ไว้คุณจะเห็น อ่าทีนี้นะคะเป็น Angel of Power นะเป็นปีที่ คุณจะมากับดวงอะหมอบอกว่ามากับดวงมากับโชคสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่า พลังภายในอะไรบางอย่าง นะพลังความดีของคุณน่ะ นะคะหรือว่าแรงอธิษฐานแรงของสิ่งศักดิ์สิทธิ์แรงของจักรวาลอย่างนี้ก็ได้นะแต่ไม่เป็นไรพลัง of power ตรงนี้จะนำพามาซึ่งคุณได้รับหกคทาการมีโชคชัยการมีโชคชัย การมีชัยชนะนะคะกับสิ่งที่คุณทำไม่ว่าจะเป็นการ driving yourself ธุรกิจ การดำเนินธุรกิจ การพัฒนาศักยภาพของตัวเองการเรียนการงานหรือกิจกรรมใดๆที่คุณทำคุณจะประสบความสำเร็จมีชัยชนะอันนี้ The Wish Card อีกหนึ่งใบแต่ที่ปังที่สุดเป็นเรื่องของการเงินนะคะการเงินทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์เงินก้อนใหญ่เงินโบนัสหรือการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเกิดขึ้นได้เพราะมากับแปดคทาด้วยนะคะสิ่งที่ทำให้คุณแบบ เป็นไปนะคะของปีเลยก็คือรอยยิ้มนะคะเก้าถ้วยเก้าถ้วยคือผู้ชายคนนี้มีทุกสิ่งทุกอย่าง มีแต่จะหาเพิ่มเท่านั้นเองไม่ได้ลำบากอะค่ะปีนี้ โอเคเรามาดู ต่อกันนะก่อนที่จะไปเข้าเรื่องลึกๆนะ ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรคุณนะผ่าน ก็ทารอตนะคะหนึ่งใบ จะเปิดไพ่เยอะนะเพราะมันเป็นไพ่อ่าเป็นคลิปรายปีนะคะ เห็นมีเงินเข้ามาก็สบายใจแทนแล้วอ่ะอืม เชง อันนี้น่าจะเป็นพระสุริยเทพนะคะเดี๋ยวนะ เบอร์สิบหกนะเดี๋ยวหมอโบจะมาอ่านให้ ขอตั้งก่อนนะ โอเค ไพ่ประจำตัวถามว่าดีไหมไพ่ใบนี้ไม่ต้องกลัวนะคะ The Wheel of Fortune มัน ชอบนะหมอบอกว่าหมอโบชอบการเปลี่ยนแปลงนะ เพราะว่าถ้าเราไม่เจอการเปลี่ยนแปลงมันก็เราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้ก้าวขาออกมาจากจุดจุดหนึ่งยังไงอ่ะมันมีการเปลี่ยนแปลงมันเป็นโอกาสทุกๆวิกฤตมันมีโอกาสของมันเสมอไม่ว่าเหตุการณ์ใดสถานการณ์ใดก็ตามนะคะ เนาะอย่าลืมนะคะพลังแห่งความศรัทธาจะนำพามาซึ่งปาฏิหาริย์นะ อันนี้หมอโบเชื่อเหมือนกันในเรื่องนี้นะคะไม่ใช่แบบแค่สายมูแต่ในเรื่องของกฎของแรงดึงดูดกฎของจักรวาลก็เหมือนเราเวลาเราโยนอะไรขึ้นไปบนท้องฟ้านะคะมันก็จะ ดิ่งลงกลับมาแบบนั้นเสมอ นะ โอเค energy ของคุณนะ main energy หลักนะคุณได้ไพ่เบอร์ใหญ่อยู่นะ The Wheel of Fortune นะมาบอกว่า ในปีหกสี่นะคะ เป็นจุดที่เจ้าชะตานี้จะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างยิ่งใหญ่ไม่มีอะไรที่จะยับยั้งนะคะชีวิตจะเข้าสู่การวิถีแห่งการเปลี่ยนไป เหมือนมีได้มีเสียนะคะมีหมดมีมาใหม่หรือว่าอะไรที่มัน เอ่อเป็นสิ่งที่เดิมๆมันจะเปลี่ยนไปแล้วอะนะคะจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตอย่างแน่นอนมีการเปลี่ยนครั้งนี้นะคะจะเกิดขึ้นโดย การที่ถูกกำหนดจากจักรวาลแล้วอะนะแต่สิ่งที่จะเข้ามาหาคุณหมอโบมองเห็น energy ของหนึ่งเหรียญ นะคะหนึ่งเหรียญคืออะไรหนึ่งเหรียญคือการเริ่มต้นเพราะเขาเป็นเลขหนึ่งนะคะ หนึ่งเหรียญเป็นโชคลาภก็ได้นะเรายิ่งมากับตรงนี้แต่ไม่ได้ไม่บอกคุณจะต้องเสี่ยงโชคทุกเดือนไม่ใช่นะอย่างที่บอกนะ มีได้มีเสีย แต่มันขึ้นอยู่กับการกระทำวิธีการใช้ชีวิตของคุณแต่เดือนนี้เป็นปีที่มากับโชคโดยเฉพาะโชคทางการเงินนะคะ โชคทางการเงิน เป็นโชคลาภก็ได้หรือที่ได้มาแบบไม่คาดฝันลาภลอยนะคะหรือว่าการแต่งงานการ การเริ่มต้นอะไรบางอย่างแห่งความมั่นคงในชีวิตหมอโบมองว่าบางท่านอาจจะแต่งงานก็ได้นะเพราะว่ามีสิบเหรียญมาด้วย นะเป็นสัญลักษณ์ที่แบบ จักรวาลเขามอบให้คุณอาจจะเป็นรางวัลอะไรบางอย่างที่เรา ควรจะได้รับนะคะจากสิ่งที่เราอดทนแล้วก็รอคอยมานะ อืมถามว่าโชคดีไหมหมอโบบอกว่าจงมั่นใจได้เลยว่าคุณนะชาววันอาทิตย์โชคดีนะคะในเรื่องของโชคลาภลาภลอยการได้เริ่มต้นได้รับโอกาสที่ดีการได้รับความช่วยเหลือแบบไม่ต้องร้องขอหรือในเรื่องของความรักก็ตามนะคะจะเป็นไปในด้านที่ดีเริ่มต้นหรือว่าการจบด้วยการแต่งงานนั่นเองนะคะ เนี่ยแต่สิ่งที่โดดเด่นของคุณนะคะถ้า ถ้าเงินหนึ่งอาจจะมาจากการธุรกิจการงานของคุณนะคะอย่างที่บอกนะหนึ่งเหรียญชื่อเสียงหรือว่าตำแหน่งงานได้นะคะการเงินของคุณมันก็จะสอดคล้องกันบางคนอาจจะทำธุรกิจครอบครัวนะคะแต่การงานของคุณจะปังมากๆการบริหารธุรกิจการจัดการการ manage นะคะหรือว่าการขยับขยายก็เป็นไปได้นะคะเพราะมีแปดคาถาเข้ามา แต่สิ่งที่ดีคือแบบเฮ้ยพอการเงิน อ่าพอการงานเราเราสามารถจัดการได้เราประสบความสำเร็จมีชัยชนะมีการอัปเกรดเงินเดือนขึ้นหรือว่าได้รับตำแหน่งที่ดีมันทำให้การเงินของคุณมั่นคงนะคะแต่หมอบอกว่าเดือนนี้โชคโชคใหญ่ๆในเรื่องของการเงินของคุณมีเยอะมากนะคะโชคในเรื่องของการเงินแล้วก็อาจจะเป็นอสังหาริมทรัพย์มรดกหรือว่าเกี่ยวกับชิ้นใหญ่ๆนะคะทรัพย์สินอย่างเงี้ยนะ อืมแต่สิ่งหนึ่งควรระวังก็คือ ความลับ ความลับบางอย่างจะถูกเปิดเผยหรือว่าการทำอะไรลับหลังนะคะโดยที่ ไม่รู้ว่าคุณทำหรืออีกฝั่งหนึ่งทำอ่ะนะแต่ว่าสิ่งสิ่งนี้จะอาจจะถูกแบบ เปิดเผยขึ้นมานะคะเปิดเผยขึ้นมาได้ เอามาดูต่อว่าอะไรจะเกิดขึ้นอีกนะ น้องๆนักศึกษานะคะถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีในเรื่องของการเริ่มต้นการเรียนนะคุณจะมี passion กับสิ่งที่ทำ จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเรียนนะ เอาพูดถึงความรักก็บางท่านอาจจะยุติความสัมพันธ์มาหรือว่าเป็นรักที่ ทำอะไรลับหลังกันหรือเลิกลากันมาตัดสินใจเลิกลากันก็มีนะคะบางคนยังตัดใจจากอดีตไม่ได้นะคะ เหมือนเรารอคอยการติดต่อมารอคอยการปรับความเข้าใจอย่างเงี้ยอืมแต่ในปีนี้จะเป็นปีที่ power ในเรื่องของพลังพลังภายในพลังหรือว่า ดวงแข็งอะ่ะ เออ เป็นดวงดีอะนะคะ มากับเจ้าหนึ่งเหรียญ The Wheel of Fortune ดวงดีมากๆ โดยเฉพาะการเงินนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรคุณนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรในปี หกสี่ โอเคนะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ชื่อนะคะ รูปอาจจะเหมือนพระพับ อ่า รูปอาจจะเหมือนพระพระศิวะแต่ไม่ใช่ แต่อันนี้เป็นตัวแทนของ ตัวแทนของการเปลี่ยนแปลงเชงนะคะ พระตรีเนตรนะคะ พระตรีเนตรนะคะคุณได้พระตรีเนตร สัญลักษณ์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะสื่อกับคุณถึงในลักษณะ อ่า คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นแบบไม่ทัน ตั้งตัวแบบไม่คาดฝันนะคะ แบบปรับปรับฉับพลันก็ได้ในปีหกสี่นะคะ อืม การเรียนการแข่งขันนะคะ จะประสบความสำเร็จ แต่จะต้องผ่านการควบคุมอารมณ์และก็จิตใจด้วยนะคะ อาจจะมีบางช่วงที่เราอาจจะมีปัญหาทางด้านความเครียดหรือว่า อ่า มันมีอะไรมาแบบกระทบเราอย่างเงี้ย แต่สิ่งสิ่งนั้นมันจะผ่านไปได้ด้วยดี เพราะว่ามันเป็นแปดคทาอยู่นะคะ การศึกษาการงานจะเป็นเป็นช่วงเวลาที่ราบรื่นมากปังมากๆนะ ดวงจะพาเรานำสู่ไป ดวงเราจะพาเรานำสู่การได้คว้าเอาสิ่งดีๆเข้ามาน่ะ เออ นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นการเงินนะคะ มีโชคนะคะ มีโชค แต่ระวังการใช้เงินแบบมือเปิบ ระวังการใช้เงินแบบไปเสียอะไรมาแบบ อ่า เขาเรียกอะไรล่ะ ไปใช้แบบในสิ่งที่ไม่ควรใช้นะนะคะ สุขภาพ สุขภาพถ้าคุณมีอาการเจ็บป่วยนะคะ อ่า ในเรื่องของ การปวดหัวหรือว่า ความเครียด โรคเครียด หรือโรคไมเกรนอย่างนี้ก็ได้นะคะ วิธีป้องกันก็คืออาจจะต้องแบบ หัดฝึกลมหายใจหรือว่าทำสมาธิ นะคะ แต่มาวงว่าสุขภาพถ้าใครที่มีปัญหามา มันจะคลี่คลายนะคะ จะคลี่คลายจะดีขึ้น แต่บางคนนอนติดเตียงเลยมีปัญหาไม่ดีมาในอดีต อาจจะเป็นมีการผ่าตัดมาหรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับหลัง นะคะ มีปัญหาเกี่ยวกับหลังหรือคนบางคนมีปัญหาเกี่ยวกับความเครียดหรือว่าการนอนนะคะ เนาะ อ่า ทีนี้ เรามาเปิดไพ่ Heart Oracle เดี๋ยวนะ วันที่ อ่า เดือนที่ดีที่สุดของคุณนะคะ ในปีหกสี่ ลืมบอก หนึ่ง สอง เดือนที่ดีที่สุดสำหรับคุณน่าจะเป็นเดือนมีนา อ่า เดือนมีนานะคะ กุมภามีนา แล้วก็ ช่วงเวลาที่ดีที่สุดมิถุนานะคะ มิถุนาพฤศ พฤศจิกาแล้วก็ธันวา นะ มิถุนาพฤศจิกาธันวาจะเป็นช่วงเวลาที่แฮปปี้นะคะ แล้วก็ ชัยชนะหรืออะไรหรือข่าวดีอะไรอาจจะมาในช่วงมีนานะคะ มีนาธุรกิจการงานอะไรเริ่มต้นดีตั้งแต่เดือนกุมภาเลยอะ การเงินก็ปังมากๆนะคะในปีนี้นะ สิบถ้วยเอ้ยสิบเหรียญนะคะ สิบเหรียญอาจจะได้เงินจากครอบครัวหรือมรดกคือได้เงินแบบได้เงินมาแบบไม่ไม่คาดฝัน โชคลาภก็ได้นะ ขอดู Heart Oracle อยากจะบอกอะไรนะคะ Opportunity Break Move Heal โอเคบางคนกำลัง healing healing จิตใจตัวเองจากการสูญเสียหรือว่าการเลิกรากับความรักที่ผิดพลาดมา healing จิตใจหรือบางคนมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพอย่างที่บอกกำลัง healing จะเป็นปีที่คุณสามารถเยียวยารักษาได้นะคะถ้าไม่สบาย นะคะแล้วก็ความรักมันจะมีการพัฒนาขึ้นถึงขั้นแต่งงานอย่างที่บอกนะคะ ความรักจะพัฒนาขึ้นถึงขั้นแต่งงานถ้าถามว่าคนโสดจะมีใครเข้ามาไหมมีค่ะเนี่ยกำลังมาเลยนะคะคนโสดอาจจะมีชาวธาตุไฟเข้ามาในชีวิตนะคะ หรือเป็นคนที่ เป็นคนที่ ผูกพันทางจิตวิญญาณน่ะนะคะนะ อันนี้จะเป็น opportunity beckon นะคะ beckon เหมือนคุณจงเขาเรียกอะไรเหมือนขอความรักอ่ะหรือว่าขอคือ เหมือนมือที่ขวักเรียกเอา เหมือนมือที่มารับโอกาสนะคะเออเหมือนมองดูโอกาสแล้วเบื้องบนเขาส่งโอกาสเข้ามาให้เรานะคะหรือ มันไปเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงโอกาสที่เข้ามานะคะการได้รับโอกาสโดยเฉพาะตำแหน่งงาน นะคะตำแหน่งงานโชคลาภประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงบางคนได้รับตำแหน่งงานที่ดีนะคะเข้ามาคุณได้รับอ่ะ เออมีมีมี energy ของการ move เกิดขึ้นมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแต่การเปลี่ยนแปลงเนี่ยขึ้นอยู่กับว่า คุณ accept มันยอมรับมันเรียนรู้มันทำความเข้าใจกับมันได้ดีแค่ไหนนะคะแต่พลังของ power มันเกิดขึ้น นะคะ Angel of Power พลังนะคะ มีพลังอะไรบางอย่าง อืม มีพลังอะไรบางอย่างที่มันทำให้เรารู้สึกว่าเอ๊ะมันมี energy ที่แบบความโชคดีมันจะเข้ามาหาเรานะอย่างเงี้ยเดี๋ยวขอเปิดไพ่ความรักนะคะสุดท้าย ว่า ความรักจะเป็นยังไงนะคะ Love Oracle Chemistry คนที่จะเข้ามาคนเนี้ย เนี่ยอัศวินขี่ม้าเข้ามาเนี่ยมามอบรักให้เนี่ย เคมีจะตรงกันกับคุณมากๆ มีเคมีโดนกันนะคะ เนี่ยถูกกำหนดจากจักรวาลนะคะอุ้ยถูกกำหนดจากจักรวาลนะคะ คนเนี้ย strong เคมีนะคะ มีแรงดึงดูดซึ่งกันและกันนะ อืม แต่ทั้งหมดทั้งมวลผลสรุปมันได้เก้าถ้วยอะเราจะมีความสุขนะคะ ในปีหกสี่อะ บอกไปแล้วนะ คนที่เข้ามาอาจจะเป็นชาวธาตุไฟก็ได้ หรือคนที่มีความผูกพัน ความผูกพันทางจิตวิญญาณ เอา let's go of control issue คือ allow situation นะคะ unfold naturally ปล่อยให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปตามธรรมชาติของมัน เพราะมันถึงเวลามันจะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างมันจะลงล็อกลงรอยของมันเองนะคะ อย่าไปกดดัน อย่าไปเครียดอะไรกับมันมากมายนะคะ บางทีเรียนรู้ที่จะให้เวลามันจัดการกับอะไรบ้างนะคะ ว้าว Reconciliation someone from your past is returned to your life <laughs> อันนี้มองได้สองอย่าง คนนี้จะเป็นคนที่ดิสนีย์ของคุณนะ ที่จะเข้ามาในปีหกสี่ เป็นคนที่มาจากอดีตชาตินะคะ เนี่ยคนคนนี้ติดตามมากันจากอดีตชาติ หรืออีกหนึ่งอย่างคือคนที่คุณเคยเจอมาแล้วในอดีตจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณ อาจจะเป็นคนที่คุณรอเขาอยู่ก็ได้ คนที่คุณคิดถึงเขาเอาเขาออกจากหัวไม่ได้ มันจะมีอยู่คนคนหนึ่งนะคะ ที่คุณยังแบบ เหตุการณ์จบแต่ใจฉันยังไม่จบฉันคิดถึงเธอ ไม่สามารถที่จะเอาเขาออกจากหัวได้เลย เขาอาจจะกลับมาหาเราอีกก็ได้นะคะ คนคนนี้ อืม คุณเหมือนคิดถึงอดีตคิดถึงคนเก่าๆของคุณอยู่น่ะ โอเคนะ เอาล่ะ ถ้าคนที่จะเข้ามาจะเป็นคนที่พิเศษนะคะ ในลักษณะของจิตวิญญาณผูกพัน รู้สึกว่าเจอแล้วคุ้นๆ เจอแล้วแบบเหมือนรักแรกพบ มีแรง attraction มีแรงแบบดึงดูดเคมีตรงกันมากกับคนคนนี้นะคะ เขาคนนี้เป็นอดีตชาติของคุณนะ อือฮึธาตุไม่จำเป็นว่าจะต้องธาตุอะไรนะคะ ขอให้เข้ามาก่อน แต่เขาจะเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองนะ มีความมั่นใจในตัวเอง เป็นคนที่ฉลาดนะคะ มั่นใจในตัวเองแล้วก็ฉลาด แล้วอีกอย่างเป็นคนที่แบบ เขาเรียกอะไรอะ friendly ด้วยนะ เอาล่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ ขึ้นอยู่กับการปฏิบัติของเราด้วย ขอให้ชาววันอาทิตย์ทุกท่าน จงประสบความสำเร็จนะคะ โชคดีมั่งคั่งร่ำรวยกันทุกคนตามที่ไพ่บอกนะ รับเต็มๆนะคะ อย่าลืมพิมพ์คำว่าขอบคุณ ขอบคุณเงินจากจักรวาล <laughs> ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ฉันได้รับมาตลอดทั้งชีวิตนี้นะคะ ลองพิมพ์คำนี้หรือลองพูดคำนี้กับตัวเองทุกๆวันดูนะคะ อย่าลืมใช้กฎของแรงดึงดูดในการ benefit ในเรื่องของความสำเร็จด้วยนะ ชีวิตทุกด้านของเราจะดีนะคะ ก็ผ่านความเชื่อของคุณความศรัทธาของคุณด้วยนะ โอเคนะคะ หมอโบก็ขอให้คุณโชคดีกันทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยที่เข้ามารักคุณนะคะ สวัสดีค่ะ